ก็กราบสวัสดี user ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการเล่นฟีฟ่าไม่ใช่รายการเล่นฟีฟ่าในโหมด Ranked แล้วก็มาแนะนำแผนก็เป็น 4 2 4 4 2 4 เป็นการเน้นบุกแบบเต็มกำลังไปเลย ก็เปลี่ยนตัวกันนิดนึงเพื่อกองหลัง 4 2 4 ของมันเล่น 4 3 3 ก็ ไม่รู้ว่าแผนนี้จะ work หรือจะลุ่งลิ่ง ก็ต้องมาลองดูกัน มา กดเลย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 
สวัสดีครับทีมผู้บรรยายวันนี้ได้แก่ผมอดิศรพึ่งยาและคุณเวียศักดิ์นินกัดครับ
มาแล้วเดโก้คอสตาส่ง
ครับคุณอดิศรครับเกมนี้เราเฝ้ารอที่จะชมอย่างใจจดใจจ่อเลยนะครับ
ร้อยโอ้โหโดนจิ้มแซะเข้าไป คอสตา ส่ง
อิบราฮิโมวิช
อิมาวิดอิโนวิดลีลาเจอเทอร์รี่ส่ง
เพื่อนร่วมทีมทำทางแล้วนะครับ
โอ้โห
เขาได้รับแรงสนับสนุนแล้ว
เดโก้คอสตาแรงกว่าไหม
ต้านทานไว้ดีครับในจังหวะตัดบอลจังหวะนี้
โอ้โห โอ้โหไม่ไหวไม่แรงสู้ไม่ได้
การเคลื่อนที่โดยไม่มีบอลเยี่ยม
เจอลาดโฟเดตตี้
จอร์ดี้อัลบา
เอามาส่ง
เฟร์นันโด ตอเรสเอาละครับทีมเจ้าบ้าน
ชิงแล้วยิงเรียบร้อย 1-0 ครับพี่น้อง
เป็นประตูแรกครับตอนนี้ก็นำบอลฉลองกันใหญ่เลยครับ
โอ้โห โฟ เนโดตอเรส
ผลออกมาล่าสุด 1-0 ครับ
1-0 แล้วชิงแล้วยิงเลย
อิบราฮิโมวิชจังหวะนี้อันตรายครับมุ่งไปข้างหน้าแล้วนะครับหลังจากที่เอาชนะกองหลังได้ครับ
ไม่ใช่โอกาสเปลือง ส่งลอยส่งเจอลาด ส่งลอยฟิกหลบส่งเจอลา
วิ่งทำทางได้ดีมากครับ
ดส่ง ไม่ทันจอห์นนี่เอาบาไม่ทัน
เดียโกซิวา เลโอเนลเมสซี่ ยังครองบอลกันไม่ค่อยได้ครับตอนนี้
แซะมาใหม่ โฟตอเลสไม่ไหว
มาทิช ลามิเลส
ลามิเลส
เมสซี่
เมสซี่บังมาคอริวาโยบัง
สลาตันอิบราฮิโมวิช
ไว้บังไว้ สบายโอ้โห
มงเข้าหากรอบครับ เอาตัวรอดได้ดีครับต้องชมการ
เกือบแป๊กเลยเป็นไงล่ะ
แน่นอน
เปิดสวยเว้ยเปิดสวย
เป็นลูกมงครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้ยิง
มาโกลอยส์
ลอย
ดิเอโก้คอสตา
คอส ซ่ากองหน้า4ตัวส่ง
เลโอเนลเมสซี่
ไปแล้วโฟโด
ล้ำหน้านะครับ
ตอตติ
ใกล้เคียงมากเลยครับ
ไม่โฟโดดิตอตติ
ผมคิดว่าคุณน่าจะเห็นว่ามันถูกต้องแล้ว
โอ้โห
จอห์นเทอรี่ตอตตี้
จอห์นทลิ ตอตติ
ถ้าพูดถึงสนามซานดิเอโกเบอร์นาบิวนะครับของเรอัลมาดริดนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดของสนามฟุตบอลนะครับ
ล็อกหลบ 1ที เมสซี่ เดโก้คอสตาเจอลาดแซลอย
เราได้บรรยายสนามฟุตบอลแห่งนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเอามากๆเลยนะครับ
ส่งเจอลาดส่งตอต
ใช่เลยครับสนามแห่งนี้ถือว่าเป็นสนามของสโมสรที่ได้แชมป์
ติส่งโฟโดตอเลสไม่ได้ ตอตติโอ้โห
มากที่สุดในโลกนะครับก็คือเรอัลมาดริดนั่นเอง
โอ้โห โอ้ยพลิกลมพลิกบอลสวย
สลาตันอิบราฮิโมวิช
พลิกออฟ
ถึงบอลเร็วครับแล้วก็แหย่เท้าเข้าไป
โอ้โห
ตอตตี้
ตอตติเปิดโอ้โหตอเลส
เฟร์นันโด ตอเรสกองหลังไล่ตามมาแล้วนะครับ ไม่อย่างนั้นโดนยิงอีกแน่นะครับ
โอ้โห
ดูครับผู้รักษาประตูป้องกันได้ครับ
จะเปิดยิงไม่เข้าอะ
ยิงเข้ากรอบ
เสียโอ้โห
มีลุ้นแต่ว่าผู้รักษาประตูป้องกันได้
โล่งเลยไม่ใช่แล้ว เทอร์รี่เทอร์รี่เทอร์รี่แท้กับบอลกับเมาส์เก็บไว้ก่อน
จอร์โจ เคียลินี่
ส่งเทอร์รี่นี่เฮ้ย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 
อิบราฮิโมวิชมีพื้นที่ให้เล่นแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยไม่ล้ำเหรอ โอ้โห
นี่เป็นโอกาสที่จะตีเสมอในเกมนี้นะครับ เวลาที่สำคัญจริงๆ
เกือบไปแล
ถือเป็นจังหวะที่น่าจะตัดสินเกมได้เลย
้ว เฟอร์โดตอเลสเฟอร์โด
แค่เลือกว่าผ่านบอลให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ
ตอเลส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 ส่ง
เพื่อนร่วมทีมขึ้นมาช่วยครับ
เมสซี่เมสซี่แซะ
ตอตตี้
ส่งยาว
ดิเอโก้ คอสตา
โอ้โห ลอยยิงแบบโกยืนงงเป็น
เรียบและแม่นยำ
ผมอยากจะบอกว่ามันยิงยากกว่าที่เรามองเห็นนะครับ
ดงตีนเลยนะครับ
โอ้โหฉลองท่าดีใจได้สุดเหวี่ยงเหลือเกินครับ
ส่งยิง
ถ้าเหินไปหาอย่างที่เรารู้กันเหมือนจะบินได้เลยครับ
นี่แหละข้อดีของ 4 2 4นี่ส่งฟ้าบปั๊บยิงโกไม่ต้องเซฟหรอกยืนไป
และก็เป็น 2-0 ครับ
แผนนี้
ลามิเลส
ลามิเลส
ดิเอโก้ คอสตา
คอสตา
ได้ฟรีคิกนะครับ
ฟาวฟาวฟาว
อาทิช ลามิเลส
บังบังบังไว้บังไว้บังไว้อย่าให้ยิงอย่าให้ยิงอย่าให้ยิง
อิบราฮิโมวิช เรอัลมาดริดได้ลูกตั้งเตะ
ได้บอลด้วยเป็นไงล่ะ เปิดโฟร์ตอเลสมงให้ตอตติ ตอตติส่งคอสตาคอสตาคอสตา
ดิเอโก้ คอสตา
W คอสตา W กระชากกระชากลอย
วิ่งทำทางได้ดีมากครับสตีเฟน
ลอย
เจอราร์ด
โอ้โหบังบอลไว้
มันจะต้องเป็นฟรีคิกครับจังหวะนี้
โอ้โหขอโทษครับขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ คอสตาบังบอลไว้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอ้าวมงไป คอสตาไม่ได้บอลอ้าวอ้าวอ้าวเอาไงเอายังไง
แกลลี่เคฮิล ถ้ากองหลังไม่สกัดบอลจังหวะนี้นะครับ
ยังไง โอ้โห
ลูกผ่านเข้าไปอาจจะทำให้พวกเขาพบปัญหาได้ครับ
โอ้โหเกือบโดนเกือบแซะ
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกครับ
หมดเวลาครึ่งแรกผ่านไป
เรอัลมาดริดก็ทำได้ดีเหลือเกินครับ
ก็ 2-0 ไปแล้ว เร็วๆดี เร็ว เร็วๆหน่อยดีช้าจริงเลย
กูเคยว่ามึงไหมกูเคยว่ามึง
มา
ตัวสำรองกำลังจะลงมานะครับเพื่อที่จะทำให้เกมนั้นดีขึ้น
โอ้โหล็อกหลบมา
เล่นกับบอลด้วยทักษะที่ยอดเยี่ยมครับจอห์น
ล็อกหลบกันแล้วได้ไงเทอร์รี่
เทอร์รี่
ส่ง
พวกเขาต้องพยายามหาเพื่อนร่วมทีมที่วิ่งทำทางครับ
ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหเขาไม่ทันส่งกระชากไม่ได้
ดิเอโก้ คอสตาแล้วก็ได้ฟรีคิกครับ
เปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนตัวแล้วดูเชิงดูเชิง
จังหวะดีมากครับในการเล่นฟรีคิกของพวกเขาอย่างรวดเร็ว
โอ้โห
ก็เสี่ยงเหมือนกันครับว่าจะผ่านไปทางไหนแต่ว่าดักเอาไว้ได้สลาตันอิบราฮิโมวิช
โอ้โห โล่งเลยทีนี้ อย่าเปิด
เขาซัดไปแล้วเอาละครับนี่เป็นจังหวะสำคัญเลยนะครับและเป็นโอกาสสำหรับเขานะครับ
โอ้โห มัน ยิงซะ
แม่โอกาสหลุดลอยไปแล้วนะครับ
ลอยไปแล้วมงมงมงชิลี่มง
เตียโกซิวา เดียโก้คอสตา
โอ้โห จอห์นเทอร์รี่โอ้โห
โอ้โหโอกาสทองจริงๆครับ
เมสซี่แล้วไงอ่ะเมสซี่แล้วไงอ่ะโอ้โห
ป้องกันได้ดีครับ กองหน้าหยุดเลยครับตั้งเตะแล้วครับ
ในแค่นี้แหละเมสซี่ เปิดยาวมาเดโก้คอสตาไม่ได้ได้ลอยพลิกลบหนึ่งที่
เดียโก้คอสตาและนี่คือโอกาส
โอ้โหโฟโด ตอเลส
ผู้รักษาประตูในทุกวันนี้ต้องเล่นกับกฎการคืนหลังให้ได้นะครับ
จุดโทษไหม โอ้โหโอ้โห สกัดงี้น่าจะเป็นจุดโทษ
ใช้มือรับไม่ได้นะครับ กุนเกโร
อาเกโลสับตีนแตกเลยเปิดมาติดอยู่แล้ว
หลุดครอสเข้ามาโดนกองหลังสกัดเอาไว้ได้
ทรง
ลอยส์
ทรง
เฟร์นันโด ตอเลส
ทรง
อัสปิลิโกเอตา มิเกล เอเซียง เตียโกซิวา
ซิวา
เดียโก้คอส
คอสตา
เมสซี่
เมสซี่เมสซี่สลาตัน
สลาตันอิบราฮิโมวิชเอาละครับจังหวะนี้จะมีอะไรหรือเปล่าครับ
จะสับไหมยิงระยะไกลออกไป
มาลุ้นทำประตูเลยนะครับเราก็คงจะชื่นชมเขานะครับว่าพยายามดีครับ
ถูกต้องครับเขามีความพยายามแต่ว่าต้องทรงตัวให้ดีกว่านี้
ส่งฟโดตอเลส พลิกล็อกพลิกไม่พลิกไม่ได้
เทอร์รี่ ธรรมชาติของการผ่านบอลนะครับต้องอาศัยคนที่ไม่มีบอลวิ่งเปิดทางให้ครับ
เลโก้คอสตา เลโก้คอสตา
เซคิโอ อาเกโล ตอตตี้
คอสตาตอตตี้เมสซี่
เลียเนล เมสซี่
โอ้โห ฟโดตอเลส
เอาละครับพวกเขามีผู้เล่นอยู่ในแดนกลางครับแต่ว่าบอลนั้นยังมาไม่ถึงแต่ว่าการป้องกันนั้นโดนสกัดเอาไว้สตีเฟน
โอ้โห กะโหลกว่ะ กะโหลกจริงเลยเล่นอะไรเนี่ย
เจอราร์ด เดียโก้คอสตา
โอ้โห จะพลิกเข้าได้นะ
เดียโก้คอสตา
เข้าอยู่แล้วลูกเมื่อกี้
เมสซี่
โอ้ยโอ้ย
เขาน่าจะหลุดเดี่ยวไปเจอมีธงครับ
โอ้โหล้ำหน้าไปแล้วหนึ่งครับล้ำหน้าล้ำหน้า
ดูแล้วยกเร็วเหมือนกันครับ
คนวิ่งออกตัวได้ดีแต่ว่าคนส่งช้าไปหน่อยครับ
ถึงเวลาที่ใช้สูตรแล้วเปิดสูตรเดี๋ยวนี
น่าจะส่งบอลเร็วกว่านี้เลยล้ำหน้า
้ ตัวไหนเหนื่อย ลอยเปลี่ยนเป็นล็อบเบน ด็อกบาร์ฟอร์โดตอเลสเปลี่ยนเป็นเซมาลงมา
แม่บริการ เลยนะครับในครั้งเดียว
กดเอฟเฟกต์เล่นไม่มีอะไรทำ มา
ผ่านบอลได้ดีครับผู้เล่นชั้นยอดนี่ทำดูเหมือนง่ายครับ
โอ้โหด็อกบาร์ โอ้โหด็อกบาร์
ลามิเลส
แรงดำถึก
เกมรุกกำลังไหลลื่นเลยทีเดียวครับแต่ว่าโดนตัดบอลเอาไว้
ส่งตอตติ ส่ง
ดิดิเย่ ดร็อกบาไม่ให้เสียเวลาเลยนะครับมองหาเป้าหมายแล้วผ่านบอล
ด็อกบาร์ โอ้โห เปิดเองเลยกลัวหัวร้อนแล้วน่ะ
เซคิโออาเกโล
พลิกพลิก
อิบราฮิโมวิช
บา อิดบา
เดียโก้คอสตา
คอซ่า
ตอนนี้ต้องลองครับ
ยิงก็ยิงก็ได้แค่ยิงก็ได้แค่ยิง
ผู้เล่นมากมายนี่พยายามจะยิงด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับ คือดูแล้วก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ว่าเป็นจังหวะยิงที่แย่เอามากๆเลยนะครับ
เบนเซม่า หมกไม่ขึ้น โอ้โห
กองหลังเข้ามาแล้วนะครับแล้วตัดบอลได้ครับ
โอ้โห
ทำได้ดีสำหรับทีมของเขา
โอ้โห
วิศักดิ์ก็เคยบอกกับผมอยู่บ่อยๆนะครับว่าเล่นฟุตบอลนั้นต้องเล่นเป็นทีมครับ
โอ้โห เสียบน่าเกลียดน่ากลัวตัวละบาท
ใช่ครับวันนี้พวกเขาเล่นด้วยความมั่นใจจริงๆครับคุณอดิศร
มาแล้ว โอ้ยสบาย โอ้ยเกือบ กองหน้าเล่นสี่
ดิดิเย่ ดร็อกบา
ปอดโอ้โห
ได้บอลคืนมาอีกครั้งหนึ่งครับจากการตัดบอลจังหวะนี้
ไม่มีตัวส่งเสียบมา โอ้ยด็อกบาร์ไปแล้วสับตีนแตก
เอาละครับเป็นโอกาสครับ
โอ้โห สไลด์อย่างนี้ ไม่ฟาว
เป็นชัยชนะของเรอัลมาดริดครับ
ชนะ เป็นไงแผน
พวกเขาบีบให้คู่แข่งเล่นยากมากและก็จัดการยิงประตู
4-2-4 ถือว่าใช้ได้ผลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ